ฝีมือนะคะลูก
ขณะนี้นะเราได้มาณหอไข่มุกไม่ใช่หอไข่มุกร้านไข่มุกนะ ซึ่งขณะนี้ วันที่ 17 สิงหาคม 2549 เวลา ในประเทศจีนบ่าย 3:50 นาที
ท็อปยอมซุปเปอร์สปอร์ตกับโรบินสันแล้ว
เราได้ชิมชาไข่มุกไปแล้วนะท่านละหนึ่งจอบ
นี่ฟังภาษาจีนกันได้นะ นิดหน่อยใช่ไหมพูดกับผมนิดหน่อย ไม่เป็นภาษาจีน
ผมเคยเห็นท่านแล้วในวิดีโอ
อ๋อ
ที่ชูเกียรติถ่ายไว้
ใช่เมื่อปีที่แล้ว
ไข่มุกนั้นมีสองชนิดอ่ะ อย่างที่หนึ่งไข่มุกน้ำจืดอ่ะสองเป็นไข่มุกน้ำทะเลอ่ะ ที่นี่เนี่ยประเทศจีนเนี่ยส่วนมากนะไข่มุกน้ำจืดอ่ะไข่มุกน้ำจืดอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ปักกิ่งอยู่ที่ทะเลสาบไทหูใกล้เซี่ยงไฮ้อ่ะอันนี้เป็นหอยมุก อยู่ที่ไหนทะเลสาบไทหู ผู้สามเหลี่ยมไม่ใช่เมืองไทยลูกกงกงใช่ไหมครับ ถ้าลูกกงกงเหนือกินได้อันนี้เหนือกินไม่ได้อ่ะ โอเคครับแค่หอยใช่ไหม
ผ่าดูหน่อย
พี่ลิน
ไม่ใช่ผ้าหอย
เดี๋ยวก็ผ่าให้ดู
เอาต้นไม้ออก
เดี๋ยวก็ผ่าให้ดู
ลองทายข้างในไทยกูไข่มุกกี่เม็ดข้างในกูมีรางวัลให้ลองทาย
เอา วางอย่างนี้ มีมุกกี่เม็ดข้างใน
10 เม็ด โอเคตามมาตา ยังไม่ตายนะนี่ นี่
เม็ดเดียว
นี่ เดี๋ยวนับ นับ 1 2 3 4 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 28 29มีไหมคะ
มี
30 30มีไหม ยัง
31
32มีไหม
32
ยัง
ลูกเล่นลูกเล่น
33
34มีไหม
33มีไหม
มี
หมดแล้ว ไหนคนไหน
มากระดวง
สีมีสีขาวสีชมพูสีม่วงเอ้ยนี่ขาวหมดเป็นสีธรรมชาติไม่ใช่ย้อมสีอ่ะปกติไม่ใหญ่ลูกกลมๆทำเป็นสร้อยต้มหูแหวน
กินได้
ต่างๆอะไรอันนี้ไม่เละๆทำเป็นผงหอยไม่กินไข่บอกเอาไม่ทานหน้าทำลงเหลว เข้าใจไหม อันนี้นะเปิดแล้วตายแล้ว
เนื้อมันกินได้ไหมเนื้อ
กินไม่ได้ทิ้งไป
ได้เอาไปผัด
อันนี้อายุเท่าไหร่คะอันนี้แต่บงปีเป็นของแท้ลองได้นะลองได้นะนี่ลอง
แท้หรือปลอม
ของแท้ของปลอม
นี่แท้หรือปลอม
ลองไม่เป็นลอง
ลื่นเหรอ
อันนี้เปิดอันนี้เลื่อนใช่ไหม
ต้องลองอันเนี้ยได้บอก
อันนี้เปิด
อันนี้ลื่นเลย
อย่างนี้เปิดใช่ไหมลอง
อันนี้ฝืดไหม
อันนี้เลื่อนใช่ไหมวิธีที่สามง่ายที่สุดใช้กระจกถูกระจก
ฝืดเหรอ
เย็นไหม อันนี้ของแท้อันนี้ฝึก ใช่ไหม ขอบคุณนะครับ
ไม่คืน คืนไปแล้วคืนไปแล้ว
เอาออกไปเม็ด
แกบอกไม่คืนคิดตังค์ไม่เหรอ
เป็นของปลอม ของปลอม
ให้ไปเลยนะ
เอาไม่ต้องของปลอมไม่ต้องเสีย
ดูสีดำของแท้
ได้ถูกระจก
ถูกกระจก
เอามาถูกระจกเอามาถูกกระจกนี่ นะอันนี้เรื่องนะไม่มีของใช่ไหมลอง แรงหน่อย ใช้เนี่ยแรงหน่อย ไม่มีผงใช่ไหม ไม่มีผงออกมาใช่ไหม ไม่มีอันนี้ของปลอมถ้าของแท้นะไม่ต้องใช้แล้ว包包的ของแท้ไม่ต้องใช้แล้วคือก่อน แต่ว่าเส้นนี้20ปีลงไม่ได้นี่แพง เอาไปทาหน้าบำรุง
มันเป็นปูนไง
โอ้มันเป็นปูนนี่มีผงใช่ไหม โฆษณา
ใจมันต้องกินมาจาก
โอ้ไม่ใช่แต่อ่างของโฆษณา
เป็นหินอ่อนนะ
นิดหน่อย
พลาสติก
ไม่เป็น
เดียว จริงตาฉัน
อันนี้เท่าไหร่คะราคาขาย280หยวน ข้างในมี250กรัม
80หยวน250กรัม
ใช่ อันนี้เป็นรางวัลเหมือนกันนะคิงไข่มุกข้างในมียาสมุนไพรทาแล้วอะไรแก้สิวแก้ฝ้าแก้ ฝ้าไม่ได้
แก้ฝ้าไม่ได้
ไม่ได้กัน อันนี้สีเหลืองเป็นยาสมุนไพรนะ ลองโฆษณาลองทา ได้อ่านไหม อ๋อไม่เป็น ไม่เป็น ลองทานิดหน่อยนิดหน่อยนะโฆษณา อ๋อ不是说现在一擦马上就好，3瓶一个疗程。
คือนะไม่ใช่ว่าทาแล้วเขาจะได้ผลทันทีนะต้องใช้ประมาณต่อเนื่องกัน3 ขวด
นี่ ใช่ไหม
ถึงจะเคย
อะไรนะอย่างนี้
เงินไหลออกจากกระเป๋าง่าย
35年啊กระปุก
35หยวน
35元啊
ทาแล้วดี
它是
มีการให้ทดลอง
可以抗皱防晒保湿。
คืออันนี้ครับนะ อันนี้มันจะขายค่อนข้างดีขายไปถึงทางยุโรปส่งออกแล้ว อันนี้มีสรรพคุณคือ ที่อะไรเก้รอยย่น
รอยย่นติ้งกา
ที่ฮะตินกาหางกาปากกาอีกาตายหมดแน่นะฮะ ที่สองคือพวก
อันนี้
คนนี้คือคนที่ทาย
กันแดดถูกไหมนะฮะกันแดดนะฮะ
听不懂没关系的
ไข่มุกได้ถูกได้รับ
นะ
อันนี้เป็นอังกฤษ
รางวัลนะ
มีภาษาอังกฤษนะ
อันนี้เป็นฝรั่งเศส
ก็คือ
ฮะมีภาษาอังกฤษนะฮะ
มีสองนะอันนี้นะ
รางวัลอยู่
มีสองภาษานะสองภาษา
สองอย่างนะนี่อังกฤษฝรั่งเศสอ่ะ
ชาไข่มุก
นะแล้วทาบ่อยแล้วทำให้ในผิวเนี่ยฮะนิ่มดีนะฮะ
ขณะนี้เราอยู่ร้านไข่มุกนะซึ่ง
หน้าคาขายสองอ่ะ
เป็นการสาธิต
280ชุดละ 280หยวนอ่ะ
ของเจ้าทางพนักงานของร้าน
280หยวนอ่ะยังไม่ได้ลดถ้าซื้อเยอะลดได้อ่ะนี่แต่ลดเยอะไม่ได้อ่ะ
โลเยอะไม่ได้
ที่นี่ของรัฐบาลเงินไทยใช้ได้อ่ะเงินไทยเงินจีนลูกค้าได้อ่ะไม่ช้าอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ใช้
วันนี้
ลูกกะได้
ลูกค้าอ่ะวันนี้มีราคาพิเศษอ่ะ15ปีไข่มุกอ่ะเชิญตามนี้นะคะเชิญนะครับนี่
เชิญเลยครับมาดู ไข่มุก
อันนี้คือตัวอย่างสร้อยไข่มุกนะที่วางขายเกลื่อนกลาด ราคาอยู่ที่480หยวน
ยังไม่ได้ลด
ถูกกว่านี่ไง
อันนี้แพง
แพงสุด
สีดำแพง สีเอาสีทองแพง
เอาสีทองแพงสุด
ไม่ใช่สีทองแพง
ทองแพงสุดแล้วดำ
ใช่
ดำ 8,800 หยวน
ยังไม่ได้ลดมีลด20% 4,000 หมู สี่สิบแม่
7,000
4,000
5
ทอง
35,000 บาท
เงินไทยใช้ได้ลูกค้า
35,000 บาท
เดี๋ยวก่อนนะคือเราต้องใจเย็นๆ
นั้น140,000ลดแล้ว จ้ะ
ที่มี
กี่ปีอะ
อายุของเส้นนี้20 ปี
เส้นนี้20 ปีแล้ว
อ๋อครับสวยมากเลย
สวยมากมาก
ราคาเท่าไหร่นะ
35,000
35,000
35,000
ยังไม่ได้ลด
175,000 บาท
คง
8
28,000ลด20%
ลด 10%
20ฮะ20
20% หลังจากที่ออกมาจากร้านไข่มุกเราก็เดินไปกำลังจะไปไหว้พระวัด
ได้มุกแล้วไปไหว้พระกันนะครับ
พระหยก
เพื่อเป็นสิริมงคล
นะ ครับ
เป็นพระหยก
พระหยก
เป็นพระหยกที่มันได้มาจากพม่านะครับ
ครับ นี่ต้าเองค่ะ
ฮะ
นี่ต้าเองค่ะ
<laughs>
อาจารย์อะไรนะ อาจารย์อะไรนะ
ยิ่งศักดิ์
ยิ่งศักดิ์ค่ะ ขณะนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปไหว้พระที่วัดพระหยกนะฮะ ไปแล้วครับข้ามถนนไปละ มีไฟเขียวไฟแดงเหมือนบ้านเรา นี่เราจะเข้า วัดไปไหว้พระหยกนะฮะต้องซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าไปเช่นเดียวกัน ซึ่งขณะนี้เราก็มาคอย อยู่ที่หน้าวัดพระหยกแล้วนะฮะ ครับนี่ก็คือภายในวัดพระหยก ซึ่งคณะทางทีมทัวร์ของเราก็ได้ขึ้นไปนมัสการพระไปไหว้พระยังชั้นบนแล้ว รู้สึกว่าทางพระจะทำวัด พระก็มีคล้ายๆพระวัดเส้าหลินลักษณะนั้น ด้านหลังวัดพระหยก
ออกแล้วนะเดี๋ยวเขาปิดประตูแล้ว
ครับ 5 โมงเย็นปิดแล้ว
เดี๋ยวต้องออกก่อนเพราะเดี๋ยวต้องไปที่อะไรชงของแม่ด้วยเวลาก็ไม่พอแล้ว ต้องรีบออก
นี่เป็นบรรยากาศภายในวัด
นี่นะ
พระหยกนะฮะ ซึ่งทางทัวร์ของเราก็ได้มา กราบไหว้พระหยกและก็พระพุทธรูป ตามพื้นที่ต่างๆของ โดยรอบของวัดนะฮะซึ่งขณะนี้บรรยากาศภายในวัดก็อีกไม่กี่นาทีนี้ก็จะปิดประตูนะฮะตามเวลาปกติก็คือ 5 โมงเย็น ซึ่งขณะนี้ ที่นครเซียงไฮ้เป็นเวลา
4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่งนะฮะยังไม่ถึงครึ่งดีนะก็ประมาณสัก 27 นาที
อยู่นี่นะเดี๋ยวจะออกแล้วนะเดี๋ยวค่อยปิดประตูเดี๋ยวเดินลำบาก
ซึ่งมีชาวต่างชาติก็ มากราบพระ เยอะแยะมากมายนะครับก็ มีนักท่องเที่ยวนะต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือฝรั่ง
6 7 8 9 10 10เองนะครับ10
ครับ
10 10
เขาเรียกไหว้เวียนพระอุโบสถ
เราไม่มีโอกาสวิ่ง
ดีนะช่วงเย็นเนี่ยมีลมนะตอนนี้นะ
เป็นการ
ดีกว่าเมื่อวานเยอะนะเมื่อวานรู้สึกว่าไม่มีลมในอยู่ที่ถนนหมันเชียงรุ่งนั้น ใช่นะครับ12ยังมีเหยียบ
สังเกตดูนะฮะจะมีรถไฟฟ้านะครับ แต่ทีนี้ว่าไอ้ที่เรามองเห็นในข้างบนเนี่ย เป็นสายไฟนะ แล้วก็แต่ว่าเป็นล้อรถธรรมดาแต่ว่าไม่ทราบว่ามันเหมือนรถรางของ ฝรั่งหรือเปล่านะฮะ นี่ส่วนหนึ่งของตลาดสินค้าโอท็อปนะฮะ ก็มี ลูกค้ามากมายนะ กล้องเขาตั้งข้างบน นี่คือโรงหนังข้างในจะมี เขาก็เหมือนบ้านเรารถมากๆเวลามีรถชนกันก็มีตำรวจมีทหารมาด้วย รถทหารก็
เราไปเดินเส้นแป๊บนึงแล้วเขากลับไปนู่น
เย็นวันนี้นะครับคือวันที่ 17 สิงหาคม 2549 นครเซียงไฮ้ขณะนี้เวลาท้องถิ่น 6:25 น.เรากำลังจะไปรับประทานอาหารมื้อเย็นนะฮะก่อนที่จะไปดูกายกรรมนะฮะณภัตตาคารแห่งนี้นะครับ ก็ใหญ่โตพอสมควรนะฮะลูกทัวร์ของเราก็กำลังทยอยลงจากรถ นะเพื่อจะไปรับประทานอาหารเย็น นะครับ โอเคอาหารเย็นขอให้อร่อยอร่อยครับ เราตามไปดูนะครับว่าอาหารมีอะไรบ้าง เมื่อที่อยู่ข้างนอกเราบอกตามเข้าไปดูซิว่ามีอาหารอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เราตามเข้ามากินเลยนะฮะ ก็รู้สึกว่ามีอาหาร ก็อินเตอร์ของแบบจีนๆนะฮะ ก็ ทั้งก็อร่อยนะฮะอร่อยเท่าที่ทานมา ดูหน้าตาทุกคนกำลังคอมเมนต์